เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดแปดแปด
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยใจอีสานนะครับ
J เล็กสองตัวค่ะหรือเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สอง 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 ห้า สาม เก้า เจ็ด เก้า
เออ
มาจากช่องไหนก็บอกได้เลยค่ะ
หลังบ้านเราถามหลังบ้านหน่อยเปิดใจหน่อยหน่อยคุยคุยกันแล้วเวลาเราคุย
เปิดใจอะไรอีก
เปิดใจหน่อยเปิดอกหน่อยเปิดใจหน่อย
เปิดอกอีกแล้วเหรอ
โอ้
อ่ามา
ยกอกยกอก
มาผมถามหน่อย
สามสองสี่ห้าสี่สิบ
ฟังก่อนที่ตั้งแต่มาอยู่คดีเนี้ยหลังบ้านมั่นใจไหม มั่นใจในในคดีนี้ไหมว่าจะออกมายังไง
พี่
เอาแล้ว
เป็นคำตอบเป็นคำตอบที่ตอบยาก
ยาก
ไม่ยากครับมันไม่ยาก
มาก
ตอบตอบที่ความรู้สึกได้ไหมคะ
หรอกถ้าเราตอบ อ่าเรามาสึกเราเออ
ส่วนตัวนะส่วนตัวไม่
ส่วนตัวส่วนตัวส่วนตัว
ถ้าส่วนตัวนะพอ
เกี่ยวกับคนอื่นไม่เกี่ยวกับคนอื่น
อืม
เราก็เต็มที่นะคะเต็มที่ทุกรอบ
อืม เออ
ทุกครั้งที่เรามาค่ะ
อืม อืม
ขน ขนความมั่นใจมาสองกระเป๋าสามกระเป๋า
เออ
อืม
แค่นี้คงเข้าใจมั้ง
มาจนไม่ได้กลับบ้านใช่ไหม
เนาะโอ้ไม่
บางทีมาอยู่เป็นเดือนสองเดือนเราก็อยู่แล้วใช่ไหมคะอาทิตย์สองอาทิตย์
เอางี้ยก ยก ยกหรือไม่ยก
อุ๊ยพี่
เอาอีกละ
ยกอกยกอกก่อนยกอก
ยกอกก่อนยกอก
ไม่ใช่
ยกอกยกอกสิยกอกสิ
ยกอกยกอกเอ
เออ
อแค่นั้นแหละ เออแค่นั้นแหละนะ แค่นี้ก็รู้นะไม่ต้องพูดอะไรเยอะยกอกเออ ชัดเจนนะเออเอาสิครับนี่ก็เป็นเป็นการเปิดใจหลังบ้านนะครับ
อันนี้อันนี้พี่นาที
ที่ไม่เคยเปิดใจที่ไหนมาก่อนนะครับ
อืม
อ่ะหนึ่งหรือไงยกอก
เออ
อือหือ
ล้านเปอร์เซ็นต์
โอเคสินะนี่ก็นะครับเป็นการพูดสนุกสนานนะพี่ชัยนะ
เออ ครับ
เราก็มาให้กำลังใจที่ศาลต่อไปก็เป็นคนนี้สิครับนะหลังจากที่นะครับตอนนี้มีกระแสดราม่าอียานเอาไปเล่นนะครับ
ใช่
เรามีกระแสดราม่าอียานเอาไปเล่นยังไงเป็นไงบ้าง
เออ
อันนี้สัมภาษณ์สัมภาษณ์กับคนอื่นสัมภาษณ์
ครับพี่
อุตส่าห์เงียบแล้วนะ
พี่นาทีมั่ง
<laughs> ไม่อย่างแล้วนะ
มา มามามา
อ่าคลิปสุดท้ายสัมภาษณ์พี่นาทีนะสามนาทีนี้นะคะ
เออว่า
อ่าตั้งแต่เราติดตามลุงมาเนี่ยแล้วก็มาศาลทุกรอบเนี่ย
โอ้โหยังไม่ครบ
มีความรู้สึก
ใส่ใส่ใส่แว่นตาก่อน
อืมโอ้โหย
อ่ามีความ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปนี้ก่อน
เออ
เดี๋ยวปิดบังสายตาหรือเปล่า สายตาบ่งบอก
เออ
ยานสัตว์มึงเล่นกบเล่นพิชายเยอะเดี๋ยวมึงเจอกูเจอ
สายตาบ่งบอกค่ะ
ว่า
ตั้งแต่ที่เราติดตามลุงมานะคะไม่ว่าคดีเล็กคดีใหญ่คดีน้อยเนี่ยเรามีความรู้สึกยังไงบ้างว่า ถึงมายืนอยู่ข้างลุงตั้งแต่แรก
เชื่อมั่น
อืม
เชื่อมั่นอย่างเดียว
โอ้โหตอบไม่ต้องคิด
ไม่ต้องคิดเลยเลยเชื่อมั่นแล้วก็ เราศรัทธากับสิ่งที่เราเชื่อมั่น
ต้อง
อุดมการณ์เราเข้ามาครั้งแรกคืออะไรณปัจจุบันนี้เรากำลังเชื่อมั่น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็คือเราก็เคยอยู่กับแกมาเราก็รู้นิสัยลุงพลเป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็ว
อืม
เป็นคนที่จิตใจดี
อืม
นะครับแล้วก็แรงจูงใจไม่มี นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เชื่อมั่นในสิ่งที่มันเกิดขึ้นและยิ่งป้ามาคุยผมเมื่อวานนี้ก็ยิ่งทำให้ผมเชื่อมั่นเยอะ แล้วเมื่อวานพาป้าไปทำธุระมา
อืม
นะครับส่วนตัว
ยิ่งมีความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้น
มีความเชื่อมั่นนะครับที่มีความเชื่อมั่นเยอะแล้วก็เราได้รู้ว่าพยานเป็นใครเนี่ยมันยิ่งทำให้เราเนี่ย
ยิ่งมั่นใจ
ยกอก
ยกอกไหนมีอกบ้างไหม
ยกออก ยกออก
ยกอก
เข้าใจปะ เพราะฉะนั้นเราเราเรามีความเชื่อมั่นกับสิ่งที่เราต่อสู้ครับก็อยากจะฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ติดตามตรงนี้อยู่อยากให้ทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้านะครับสู้ไปด้วยกันนะครับข้างทางมันอาจจะมีอุปสรรคนะครับหมาอาจจะเห่าเราก็จะไปเห่าตอบถ้าเจอหมาเตะใส่ปากเลย
อ่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็
อืม <chuckles>
ฝาก เอฟ ซี ครับไม่ต้องไปสนใจอะไรนะครับเราสู้มาขนาดนี้คนเรานะครับมันจริงใจหรือไม่จริงใจเนี่ยมันดูวันที่ยาวๆจริงไหมพี่
ใช่ครับ
นะครับใครอยู่คนนั้นก็คือจริงใจใครไปคนนั้นก็คือ
ถูกต้อง อืม
กาลเวลาพิสูจน์ม้า
ไอ้ยไม่ใช่
ระยะ
หนทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คน
หนทาง กาลเวลา ต้องครับ
ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นก็ให้สู้ไปด้วยกันแล้วก็อีกสองนัดวันนี้ก็คงจะ
ถูกต้อง
เย็นเหมือนเคยวันนี้คงจะเย็นห้าโมงหกโมงแต่พรุ่งนี้นะครับคาดว่าอาจจะมืด
ครับ อืม
ดึกเพราะว่าอ่าเป็นสองนัดที่จะค่อนข้างที่จะเข้มงวด
มีมีโอกาสที่จะเป็นวันที่สามไหมคะ
วันที่สามไม่ไม่มี
น่าจะไม่มีเนาะ
ไม่มีครับเพราะว่าพรุ่งนี้แต่ว่าพรุ่งนี้ก็คือจะต้องเอาให้เสร็จเลยเพราะว่าอ่ามันเป็นปากสำคัญ
ค่ะ
นะครับหลายๆอย่าง นะครับเกี่ยวกับหลายๆอย่าง นะที่เราไม่สามารถบอกได้แต่อยากให้รู้ว่าพยานที่มาเนี่ยผมบอกเลยว่า
เจ้า
สุดยอดเลยครับ สุดยอดมากๆนะครับผมบอกเลยว่ามีมีคนมีคนน่าจะช็อก
ใครใคร ปลาส้มหรือเปล่า
มีคนน่าจะช็อกอ้าว ที่มาได้ไงอ่ะ
ไม่ใช่เขาช็อกแล้วเหรอ
ปลาส้มหรือเปล่า
รอบบ่ายรอบบ่ายนี่ไง
<laughs> รอบบ่าย
ฮะ
อ๋อ รอบบ่าย เข้ารอบบ่าย
ปลาปลาหมาตัวไหนที่ที่ที่ตายชื่ออะไรนะปลาส้มหรือเปล่า
ฮะ มามาปลาส้มเหรอ
ปลาส้ม ไม่มีที่ดาวอังคาร
นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนนะครับจงจงจงเชื่อมั่นเนาะ
ฮะ อืม
อยากจงเชื่อมั่นในสิ่งที่เราสู้มานะครับ เราเราอย่าไฟเฝไปฟังฝั่งนู้นแล้วก็ แล้วก็ไม่หลุด เราต้องมีสติในการในการนั่นนะพี่นะ โอเคพี่ครับข้าวมันไก่ค่อยมาแล้วฮัลโหล
ในการรับชมรับฟัง อ้าว ยังไม่ครบ นะครับนะก็ได้ฟังข้อมูลและข่าวสารเรียบร้อย นี่ข่าวล่าสุดเมื่อกี้นี้ออกจากนี่เลยครับ
อะไรคะยกอกนั่นเหรอ
หลังบ้านทนายนี่ยกอก แสดงอะไรถึงบางอย่างแล้วล่ะ นะครับ หมายถึงว่าเบา
เบา
นะฮะ
รุ่นเหรอ
ยิ่งกว่าปุยนุ่น
หลังบ้านบอกไม่ได้ไปสู้
<laughs> ครับ หลังบ้านทนาย
เออข่อยก็ง่งเด้อ
ง่องหยัง
ให้ยกอกเนาะต้องบอกยายสมอนเพิ่งสอนไปอยู่เมื่อเช้าเลยแหม่ยกอกว่าซานหนูก็เอองงเด้อเนาะยกอกแทนยายสมอนแล้วก็รีบยกทันทีเลย
<laughs> ยกออก <laughs> ก็ยกเลย อืม นี่ครับนะ ก็เป็นความสนุก
ยายสมอนบอกว่ายกอกอย่างนี้ผุนผุนนางหันอยู่ผุน
ยกอก อุ้ย
ดีนะเมื่อเช้าเมื่อเช้ายายสมอนสอนยกอกก็เลยยกได้
บอกก็ได้ยกได้เลย
ใช
อ่ืม <laughs> คุณสมร นะครับจาก
อะไรจะขนาด
หลังบ้านทนายก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับข้อมูลก็คือนะเขาเรียกว่าเป็นข้อมูลที่ให้แบบสนุกสนานนะครับนะ เอฟ ซี ก็จะเบาไปอีกได้เยอะแล้วก็ได้ได้ไม่ไม่เครียดนะครับเนาะเป็นความในๆแล้วล่ะทั้งพี่นาทีอีกนะครับเนาะ นะครับ ก็รอการติดตามรายละเอียดกันต่อไปนะครับว่ารายละเอียดต่อไปจะมีอะไรบ้างนะครับแต่ที่แน่ๆนัดรอบบ่ายเป็นนัดที่ทุกคนอยากทราบรายละเอียด นะครับทุกคนอยากทราบรายละเอียดเรื่องรอบบ่ายเพราะรอบบ่ายนี้ดุเดือดแต่ความดุเดือดนี้ยังไม่จบความมันยังไม่จบพรุ่งนี้ จะบอกให้มันกว่านี้ พรุ่งนี้อาจจะเป็นนัดสุดท้ายที่ทุกคนรอคอยรอฟังรายละเอียดนะครับ ผมได้บอกได้คำเดียวว่า รายละเอียดและเนื้อหานะครับบางสิ่งบางอย่าง นะครับ มันเป็นเขาเรียกว่า เป็นข่าวคราว เอ่อความคืบหน้า นะครับ ก็ต่อตัวนี้ก็ต้องรอฟังกันแบบชัดเจนแบบเต็ม นะครับหลังจากทนายท่านออกมาจากศาล นะครับท่านจะแถลงเป็นในในยังไงนะครับรอติดตามกันนะครับแต่การฟังอะไรทุกอย่างก็ต้องมีดุลพินิจในการรับชมและรับฟังนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านทุกๆหน่วยทุกๆทีมนะครับในการทำงานตลอดสามปี นะครับตลอดสามปีที่มีการ ตามหารายละเอียดนะครับในช่วง คดีหลักนะครับแต่เราก็ได้ทราบ เกินเกินมาหลายครั้งหลายคราวแล้วล่ะนะครับแต่ก็ต้องรอในกระบวนการยุติธรรมเป็นหลักนะครับเพื่อชัดเจนที่สุดนะว่าจะออกมาแบบไหนแต่ละจุดแต่ละฝ่ายก็มีเนื้อเนื้อหาและรายละเอียดของแต่ละฝ่ายอยู่แล้วเช่นกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอและเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ